เอ๊ะวันนี้ที่จะซื้อเนี่ยฮะที่เท่าที่พอจะแบบดิวดิวกันอยู่บ้างแล้วหรือพอจะมี เอ็ม โอ ยู หรือมีความแน่นอนแล้วเนี่ยประมาณสักกี่เมกะวัตต์นะครับ
เมื่อกี้ที่ประกาศทั้งหมดนะฮะสามสิบ สาม สามสิบกับลงโซล่านะ อย่างน้อยอย่างน้อยแล้วแล้วก็แล้วตอนนี้มีมี ต่อคิวที่ ขอเจรจาถ้าราคาได้ก็เอา นะครับแต่ว่าสามสิบนี่อย่างน้อยแล้วก็ หกจุดแปด นี่ก็ก็ดีลเรียบร้อยแล้ว นะครับถ้า สามสิบหกจุดแปด แน่ๆนะครับแต่ว่าตัวเลขตรงเนี้ยอาจจะอาจจะมาก ไม่น่าน้อยกว่านี้แต่มากกว่านี้
ครับ
เท่าไหร่ยังยังบอกไม่ได้
ทีนี้ pricing ในการซื้อเดี๋ยวนี้มันตกประมาณเมกละเท่าไหร่อะครับ
เอ่อต้นทุนช่วงแรกๆของผมซื้อแพงไม่ไม่ไม่เถียงแต่เป็นเพราะว่าต้องการ fix ทุกอย่างให้ได้แต่ตอนนี้จะซื้อถูกลง นะครับถ้าเอ่ออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ
ค่ะสำหรับเอ่อที่เป็นโซล่าล็อตใหม่อะค่ะที่มันจะปรับ tariff เป็น feed-in ที่ว่าเป็น ห้าจุดหกหก สำหรับโซลาร์ฟาร์มทีนี้คือมันเอฟเฟกกับตัว return ของเราไหมคะ คือมันน่าจะต่างกับที่มันเป็น adder
ถ้าห้าจุดหกหกเองเนี่ยจริงๆเอฟเฟกต์แน่นอน นะครับ เอ่อมีการวิจารณ์ก่อนหน้านี้แล้วแล้วจริงๆผมว่า ถ้า ห้าจุดหกหก เนี่ยถ้าแบงก์ปล่อย ให้ให้กับใครก็ตามที่เข้าไปรับ license ฉบับใหม่เนี้ยนะฮะ ทำได้แต่ถ้าแบงก์ไม่ปล่อย ยากครับ นะครับเพราะว่า รายได้เราออกออกมาเราทำ ไอ อาร์ อาร์ แล้วประมาณ เจ็ดแปด เอง
และอันนี้อันนี้คือ in case ว่าเราได้เป็นมือหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอ่อด้วยด้วยไม่
หรือว่าต้องเป็นซื้อต่อมีพรีเมียม
ซื้อต่อมีพรีเมียมท่านประยุทธ์บอกแล้วเนี่ยฮะ บอกท่านเลยครับ ถ้าเกินเท่าไหร่ แจ้งได้ นะครับแล้วก็เอ่อจริงจริงๆแล้วยังมีหลายโมเดล ใน ห้าพัน เมกะวัตต์เนี่ยเพราะว่าต้องการให้เกิดเพียงแต่ ห้าจุดหกหก ออกมาเนี่ยเพื่อจะดูสิ่งในความคิดผมเองนะครับ จริงๆยังมีค้างท่อเป็นพันเลย ก็ต้องการจะเคลียร์เรื่องตรงนี้ว่าใครมีกำลังพอทำได้มีที่ดิน สามารถมี feeder แล้วกลุ่มพวกนี้ มีแล้วมีแบงก์ปล่อย ทุกอย่างถ้าถ้าถ้ามัน suitable หมดแล้วคุณทำก็โอเคจบ นะครับก็จะได้จะได้เคลียร์กันไปเลยเพราะว่าของเก่าที่ที่ราคามันเวอร์ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามีแต่คนไปเอา license มาขาย นะเมื่อกี้ที่ออกมาว่า สามพัน เมกะวัตต์ออกมาได้แค่ หนึ่งพันสองร้อย นะฮะน้อยกว่าครึ่งด้วยซ้ำ นะครับก็ชุดใหม่เขาต้องการเคลียร์เรื่องพวกนี้ออก นะครับ
ที่แผนแผนโซลาร์เซลล์อะครับที่เรามีเนี่ยมันมันมีรับประกันไหมครับว่ากี่ปีแล้วถ้ามัน drop ลงมาเกินกว่านั้น
มีครับมีครับ
จะจ่ายให้
มีมีมีรับประกันดีล นะครับพันธมิตรจากจีนเนี่ยเขาจัดการให้เราโดยตรง
ครับกี่ปีครับมันที่ที่ที่รับประกัน
เอ่อจริงๆตลอดอายุการใช้งาน
สามสิบปี
ยี่สิบห้าฮะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครับ
ถ้าไม่ถ้าตกเกินกว่านั้นก็คือ
ก็เขาจะมีดอกปกติเปอร์เซ็นต์ดอกเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ทาง ทางบริษัทโซล่าร์ก็จ่าย
รบกวนถามเรื่องคู่แข่งอะครับไม่ทราบว่าอย่างตอนนี้ในกัมพูชาอย่างเงี้ยครับมีแบบรายอื่นเข้าไปสนใจติดต่อทางรัฐบาลกัมพูชาบ้างไหมหรือว่ามีเราเจ้าเดียวเลย
มีครับ เอ่อจริงๆที่วิ่งไปไม่ใช่แค่เฉพาะกัมพูชาผมไปทั้งพม่าทั้งลาวทั้งกัมพูชาแล้วนะครับแล้วแม้กระทั่งทางใต้ที่ตอนนี้กำลังติดต่อไปอยู่เหมือนกันทางมาเลเอ่อทางกัมพูชาเองเนี่ยผมค่อนข้างสบายใจเพราะว่าเขา honor มากหลายๆครั้งที่ผมไปเนี่ยไม่ผมไม่ได้ test เฉพาะรัฐบาลเขานะฮะก็ test คนทั่วไปเราผมไม่รู้ใครไปนะผมจ่ายเงินดอลเขาไม่ได้ทอนเงินเรียวนะฮะเขาทอนเงินดอลนะครับแล้วแล้วหลายๆครั้งที่ที่บ้านก็ทำการค้าทำการค้ากับกัมพูชาเนี่ยเขาค่อนข้าง honor นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าไปวางเป็นเจ้าแรกๆแล้วเราเราบอกเขาว่าจะทำอะไรแล้วทำจริงนะถ้าไม่ได้ทำเนี่ยโดนยกเลิกแน่นอนถ้าทำจริงเขายังให้เราตลอดนะครับอย่างโปรเจกต์ขยะเนี่ยผมไปงวดนี้เนี่ยมันมีอย่างน้อยสองเจ้าที่เข้ามาคุยกับรัฐบาลเขาแล้วก็ติดต่อผ่านผมเพื่อจะขอซื้อ เอ็ม โอ ยู ที่ผมเซ็นตัวเลขเกือบสิบล้านเหรียญนะครับแต่ก็ก็เราทำเราทำธุรกิจฮะไม่ใช่โบรกเกอร์
แล้วนิดนึงครับอย่างที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับที่เห็นแจ้งว่าเรามีราคาขายไฟที่สี่สิบสองเยนครับ
คือตอนนี้มันจริงๆมันลดมาเรื่อยๆแต่เราได้แต่พันธมิตรที่นู่นที่เรายังยัง on process กันอยู่นะครับแต่ว่าคือคือตัว IFEC อะดูดูมันเล็กแต่ว่าเราใช้เรื่องของพันธมิตรที่เข้ามาบางที take license อะไรให้เราก่อน
คืออันนี้เราเราเหมือนกับว่าร่วมกับพันธมิตรเซ็น เอ็ม โอ ยู เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็เราอาจจะเหมือนกับแบ่งสัดส่วนว่าถ้าลงนี้ขึ้นเราถือเท่าไหร่พันธมิตรถือเท่าไหร่อย่างนี้
ใช่ประมาณนั้นครับจะมีหลายโมเดลคือตอนตอนเริ่มใหม่ๆนะเขาจริงๆตัว IFEC เองเนี่ยเราความที่ของเดิมมันเป็น sector ของ Copy Machine ก็จะมามาถ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานเนี่ยเราจะไม่ค่อยกังวลเรื่องพวกนี้บังเอิญเป็นเพราะอย่างนั้นแหละเราถึงต้องวางโมเดลเรื่องพวกนี้ไว้ก่อนเพราะว่าการจะซื้อของเกินขนาดในไอ้ตัว capital ของเราเองก็ทำไม่ได้นะครับฉะนั้นเราถึงต้องวางโมเดลหลายๆโมเดลที่ที่ให้งานมันเดินไปได้ตัวนั้นนะพอพอเราวางไปปุ๊บเนี่ยพอกระแสโซล่าตีกลับมาเมืองไทยก็เลยทำให้เราคลี่คลายอะไรไปบางอย่างนะครับ
นี่ครับพอดีได้โอกาสคุยกับอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยครับคือเขาก็แจ้งว่าตอนเนี้ยตอนนี้เหมือนกับว่าที่เมืองไทยเนี่ยเหมือนราคาขายไฟมันจะต่ำนิดนึงก็คือห้าถึงหกบาทแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ถ้าสี่สิบสองเยนเนี่ยมันได้แบบสิบสามบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมผมเรียนอย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในตลาดเนี่ย ห้าจุดหกหก เขามีพูดกันแต่ไม่มีใครพูดถึง เก้าบาทเจ็ดสิบห้า เลยซึ่งยังอยู่นะครับยังยังมีอยู่มันจะมีอีกหลายโมเดลเรื่องของโซล่านะครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่าตอนนี้ก็รอเขาเปิดทีละกล่อง แล้วว่าว่าจะมาเมื่อไหร่เราก็เข้าไปคือถึงถึงได้ต้องรีบเตรียมเงินรีบเตรียมทำทุกอย่างให้พร้อม ครับ
อ่ะเดี๋ยวมีคำถามอีกนะคะ เอ่อสาขาถามว่า IFEC สนใจไปลงทุนไฟฟ้าในพม่าบ้างไหมคะ แล้วก็การไปลงทุนไฟฟ้าในต่างประเทศเนี่ย ไอ อาร์ อาร์ สูงกว่าในไทยเท่าไหร่คะ
พม่าลาวค่าไฟไม่น่าสนใจเลย นะครับสำสำหรับโซล่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นเป็นโมเดลเอ่อเรื่องของพลังงานไฟฟ้าลูกอื่น มันไปได้นะครับแต่ถ้าเป็น renewable เนี่ย ไม่ไม่น่าสนใจเลย ต่ำกว่าเมืองไทยด้วยซ้ำ นะครับฉะนั้นเนี่ยความเป็นไปได้ของเขาที่นู่นเนี่ยก็คือถ้าใครขายแผง อาจจะทำได้ นะครับแต่ถ้าเราขายไฟเราเราเอา ละแวกเนี้ยที่ ผมว่าราคาขายไฟที่อย่างของเขมรเนี่ย ผมว่าอย่างกัมพูชาค่าไฟแพงฮะ นะครับ ไอ อาร์ เราเราขึ้นไปถึง สิบสี่ถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับแล้วทางอินโดทางมาเลก็น่าสนใจ ครับ
ครับทางกัมพูชานี่เซ็นกับเทศบาลพนมเปญ
ครับ
แล้วมันสัญญามันกี่ปีอะครับ พี พี เอ
เอ่อทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ใช้ที่ดิน เก้าสิบเก้า ปี
เก้าสิบหมายถึงนี่คือสัญญาที่ดินหรือสัญญา พี พี เอ
ที่จัดการขยะตอนนี้
อ๋อ
ครับ คือขยะมันกำลังจะเต็มถ้าเราจัดการขยะได้ ก็คือจริงๆขยะเนี่ยเขาถ้าจะให้เราฟรีและให้ให้ใช้ที่ฟรี แต่ทำยังไงให้ขยะเราหมด เราจะทำไฟฟ้าก็ส่ง proposal มานะครับแล้วมันยังมีของเรื่อง land redevelopment ก็คือการจัดการขยะแล้ว คืออาทิตย์ที่แล้วที่ไปเนี่ยกำลังวางแผนที่จะปรับปรุงขยะที่เขากำลังปลูกใหม่จริงๆได้ทุน ได้ได้ทุนจากเมกามาด้วย นะครับคือซึ่งตรงนี้เราต้องไปวางแผนที่เขาจะทิ้งขยะใหม่เพราะว่าของเดิมเนี่ยข้างใต้บ่อเขาไม่ได้ปูพลาสติก ไม่ได้ตั้งเสาว่ามันมีแก๊สจะระเบิดข้างล่างเนี่ยคือตอนนี้เราต้องไปวางให้หมด นะครับ
เพราะตรงนี้เราเรียนรู้จาก Clean City ไอ้ Clean
อ๋อเราจริงๆเรามีผู้ชำนาญการเรื่องขยะอยู่แล้วด้วย นะครับจริงๆแต่ละหัวเนี่ยเราเรามีอาจารย์แต่ละมหาลัยอยู่ นะครับ
แล้วอย่าง สิบห้า เมกะวัตต์นี่ก็คือเสร็จทั้ง สิบห้า เมกะวัตต์ในสิ้นปี ห้าแปด
พยายามจะให้คือที่กัมพูชาเนี่ยเราเข้าไป contact แรกๆเนี่ยเขาถามอย่างเดียวเลยว่าเราทำจริงหรือเปล่า เพราะเพราะว่าถ้าถ้าเห็นว่า partner เราขนาดนี้เขาบอกว่าสร้างเสร็จเราค่อยให้เราจ่ายตังค์เนี่ย เรา bid ถึงสองร้อยเลยนะ